ชาวลัคนาราศีตุล ดาวพระจันทร์จะโคจรเข้าสู่จุดวินาศนะครับเล็งไปในที่ดาวพระอาทิตย์ นะครับ นะเป็นเพนจุดสิ้นสุด ของดวงชะตา นะครับเป็นเพนที่จะทำให้นับจากวันที่ หก เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำลังจะเข้าสู่โหมดแห่งความก้าวหน้าความรุ่งเรืองให้กับดวงชะตา นับจาก วันที่ หก ไปนี้นะครับ เรื่องร้ายๆนะครับเรื่องที่เป็นอุปสรรคต่างๆจะบรรเทาเบาบางลงไปสำหรับท่านที่มี นับจากวันที่ วันที่ หกเนี่ย เกิดเพนแล้วเนี่ย นะเพนที่จุดวินาศของหายจะได้คืนภายในหนึ่งเดือนนะครับ นะท่านใดที่ทำธุรกิจออนไลน์จะดีนะครับท่านใดที่ขอความช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ใหญ่จะได้นะครับนะท่านใดที่มีเรื่องลับลมคมในบางอย่างติดต่องานลับๆอะไรต่างๆมีความสำเร็จนะครับนะรวมไปถึงว่าจะมีโอกาสมีสิ่งที่ดีทางการงานเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ในดวงชะตาเนี่ยมีโอกาสได้ลาภผล บางสิ่ง เกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัวหรือการสนับสนุนช่วยเหลือจากญาติมิตรสหายเพื่อนฝูงหรือปัญหาอุปสรรคใดๆดาวเพนเล็งไปในเรือนอรินะภายในหนึ่งเดือนนี้นะอันนี้เหตุการณ์ที่ผมทายเนี่ย ปัญหาหรืออุปสรรคใดๆที่คาราคาซังจะมีปัญญาในการทิ่มแทงกับสิ่งต่างๆนะครับเนื่องจากในเดือนนี้นะครับจะ มีดาวพฤหัสบดีย้ายด้วยตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนไปเล็งดวงชะตา ไปเล็งดวงชะตาเล็งกายสังขารจะก่อเกิดสิ่งต่างๆที่ดีกับดวงชะตาเรื่องราวสุภเคราะห์สุภโชคสุภชัยเกิดขึ้นกับดวงชะตาจะมีความโชคดีนะครับดาวเฝ้าเรือนสหัชชะโคจรเป็นราชาโชคจากมิตรสหายจากเพื่อนฝูงจาก connection จากเครือข่ายบางท่านได้เครือข่ายใหม่ connection ใหม่สังคมใหม่ได้กัลยาณมิตรเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลหากมีใครเข้ามาใกล้ชิดดวงชะตาตั้งแต่ สิบเก้า เมษายนไป แปด เดือนหลังนี้พยายามสร้างความสัมพันธ์แนบแน่นแน่นแฟ้นเข้าไว้จะเกิดคุณเกิดสิ่งที่ดีต่อดวงชะตาพยายามศึกษาจากคนใกล้ตัวจากผู้ใหญ่ใกล้ตัวหรือจะได้ผู้ใหญ่เข้ามาเป็นมิตรนะครับเข้ามาสนับสนุนดวงชะตาจะมีความโชคดีเกี่ยวข้องกับปัตตนิคู่ครองคู่ค้าคู่ขายคู่ส่วนคู่สัญญาใครไม่ใช่จบจากมีโอกาสมีตัวเลือกเข้ามาสู่ชะตา ท่านใดที่มีคู่ หุ้นส่วนคู่ค้าคู่ขายคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเนี่ย หุ้นส่วนไม่ดีมันก็จะต้องถอนหุ้นออกไปมีหุ้นส่วนใหม่เข้ามาสู่ชะตาท่านใดมีคู่กรณีจะเคลียร์ใจได้นะครับในช่วงนี้ กิจกรรมต่างๆเป็นสาธารณประโยชน์ต่างๆจะก่อคุณกับดวงชะตานะครับเป็นช่วงห่วงดวงชะตาท่านใดที่คบมาหลายปีนะ มีโอกาสลงเอยนะสำหรับท่านไม่ได้เลิกกันมาก่อนที่ผ่านหน้านี้นะครับจะมีโอกาสที่จะแบบ มีการลงเอยกันภายในหนึ่งปีนี้นะครับกลับมาใกล้ๆนี้นะครับ แต่วันที่หก วันที่แปดนะดาวศุกร์จะโคจรเป็นเกษตราธิบดี นะครับนะบางท่านจะมีโอกาสไปเกี่ยวพันกับเรื่องมรดกมีคนมาพูดคุยกับเรื่องมรดกของคุณหรือจะแปลว่าคุณจะได้เดินทางผ่านงานศพ หรือจะแปลว่าคุณจะได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นแดนไกลนะครับมากๆหรือรวมไปถึงว่าคุณจะมีเรื่องให้แบบ เจ็บเนื้อเจ็บตัว มีเรื่องให้อวัยวะบางส่วนชำรุดทรุดโทรมนะครับเกิดขึ้นได้บ้างนะครับไปดูนะอวัยวะบางส่วนคุณจะได้ใช้งานหนักเกิดขึ้นกับชะตา นะครับ แปลว่าอุดมการณ์บางอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปแนวความคิดบางอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ดาวศุกร์โคจรจุดมรณะแล้ววันที่สิบเก้าพฤหัสยกเกล็งดวงชะตา ปัญญา จะก่อเกิดปัญญาจะก่อเกิดทิ้งแนวความคิดเดิมๆทิ้งอารมณ์เดิมๆทิ้งความผิดพลาดเดิมๆสิ้นสุดนะครับ ป้อนสิ่งบวกเข้าไปในจิตในใจเกิดสิ่งที่ดีต่อดวงชะตา มาเจาะกันนะครับ ดาวพุธเนี่ยก็จะร่วมกับดาวพระราหู นะครับต้องระวังมีปากเสียงกับคนอื่นได้ง่ายกับต่างเพศกับเพศตรงข้ามกับบุตรบริวารหรือใครก็ตามจากคนอ่อนกว่าก็ได้หรือว่าจากต่างเพศก็ได้นะ จากหุ้นส่วนจากต่างเพศก็ได้เขาว่าไอ้ดาวพุธกับราหูเนี่ยมันเล็งดวงชะตาอยู่ต้องระวังมีปากเสียง ระวังเงื่อนไขเอกสารต่างๆผิดพลาดหรือมันชะลอ นะครับหรือมีการแก้ไขเอกสารบางอย่างเกิดขึ้นได้บ้างระวังการขีดการเขียนการเซ็นการจดบันทึก ตั้งแต่วันที่สิบสี่เนี่ยดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่จุดปัตตนิ ร่วมกับดาวราหู คือข้อเสียเนี่ยช่วงนี้เนี่ยจริงๆพฤหัสเข้ามาก็จะดีแหละแต่ว่าพอดีมันอาทิตย์ร่วมกับราหูเป็นคู่ศัตรูในจุดปัตตนิมันจะมีเรื่องสั้นๆที่จะเกิดขึ้นกับท่านบางคนอาจจะเกิดคู่ขัดแย้งคู่กรณีมีคนที่พร้อมที่จะมีปัญหากับคุณ หรือคุณจะได้มีปากเสียงกับคู่ครองกับคนรักอะไรลักษณะเนี้ยหรือว่า ต้องระวัง ดวงตาเจ็บตาใช้สายตาเยอะนะครับ นะระวังสุขภาพบ้างนะนะครับจะมีเรื่องเก็บกดกดดันเกิดขึ้นได้บ้างดาวที่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรอยู่จุดปัตตนิตั้งแต่วันที่สิบสี่ไปหนึ่งเดือนเนี่ยสิ่งดีๆจะเกิดอยู่เช่น ได้เงินได้งานได้การช่วยเหลือได้การสนับสนุนจากต่างเพศ นะครับเลขอายุแฟนอายุคนรักออกสลากให้โชค นะครับหรือรวมไปถึงว่ามีโชคจาก ต่างเพศหุ้นส่วนคู่ค้านะครับบางรายนะครับนะก็จะเกิดขึ้นได้นะครับดาวดาวอาทิตย์กับดาว พฤหัสร่วมกันจุดนี้เนี่ยนะครับเกิดมิตรภาพเกิดลาภผล ดาวลาภะโคจรเป็นมหาอุดนะบางท่านเกิดช่องทางรายได้ใหม่ๆเข้ามาได้ด้วยได้เลยนะในช่วงนี้ อิทธิพลนะของดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสเนี่ยกับดาวพุธเล็งดวงชะตา เป็นช่วงที่จะได้ศิลปะวิทยาที่ดี ท่านใดไม่เคยศึกษาอะไรแบบจริงๆจังๆลองศึกษาในช่วงนี้ปัญญาจะเกิด ได้ง่ายเลยนะในการจัดการชีวิตสร้างลาภผลให้กับชีวิตเหมาะคุยถ้าใครเคยมีปัญหากับผู้ใหญ่ก็เข้าไปคุยนะครับจะได้รับการ ช่วยเหลือเอ็นดูนะครับหรือเคลียร์ใจได้ ท่านใดที่มีปัญหากับญาติพี่น้องมิตรสหายต่างๆนะก็ไปเคลียร์ได้นะจริงๆถ้ามีปัญหาได้ก็เคลียร์ได้อาทิตย์กับพฤหัสเล็งดวงชะตาเกิดปัญญาในการแก้ไขคลี่คลายหรือสร้างลาภผล นะครับคลี่คลายปัญหาสร้างลาภผลต่างๆได้ดี นะครับแล้วก็ในดวงชะตาเนี่ยจะมีการเดินทางไกลแบบ แบบกระทันหันนะหรือว่าเดินทางไกลถ้ามีแผนเดินทางไกลก็ดีนะนะครับแก้ดวงไม่ฉะนั้นจะใจร้อนจะมีโอกาสเกิดรักลับๆรักลับๆรักที่ต้องปกปิดซ่อนเร้นรักที่เปิดเผยไม่ได้หรือรักออนไลน์เกิดขึ้นเพราะท่านจะมี จะได้ไปนอนที่อยู่ใหม่ จะได้ไปนอนที่ใหม่ นะครับ มีการ นอนที่อื่นที่ไม่ใช่บ้านเราอ่ะนะครับก็ได้นะนะครับเกิดขึ้นดาวการเงินโคจรเป็นเกษตรสลับเรือนนะครับการเงินยังเป็นไปในทางที่ดีขาดเงินยังได้เงินนะครับแล้วก็ มันจะแปลอย่างหนึ่งว่า ท่านใดที่มีกิจกรรมเกี่ยวกับคุณอาจจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับศาสนาหรือการต่างประเทศ นะครับกิจกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์บางอย่างนะเกิดขึ้นหรือยวดยานพาหนะ รวมไปถึงกิจกรรมร่วมกับผู้ใหญ่จะมีการเสียเงินไปกับการทำบุญการศึกษา การเดินทางไกลการต่างประเทศหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะเกิดขึ้น นะครับช่วงนี้ความเจริญทางการเงินจะยังเกิดขึ้นได้นะครับต้องบอกว่าเพนครั้งนี้หลังจากผ่านจุดนี้ไปนะครับอาจจะมีเรื่องอึดอัดบ้างแต่จะมีสิ่งที่ดีตามมาภายหลังตั้งแต่ สิบเก้า เมษายนไป แปด เดือนหลังนี้นะครับจะเกิดสิ่งที่ดีต่อดวงชะตา สำหรับท่านใดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงดวงชะตานะผมมีอยู่สามศาสตร์นะครับศาสตร์แรกคือพุทธศาสตร์กับโหราศาสตร์นั่นคือเครื่องรางเป็นยันนวคุณมหายันโบราณ เป็นยันที่สร้างจากสองศาสตร์นะเป็นยันที่เกิดขึ้นจากนิมิตนะครับก็ว่าได้นะนิมิตของผมเมื่อหลายปีก่อนแต่ก่อนชีวิตบัดซบล้มเหลว นะครับ จนชีวิตเปลี่ยนแปลงมีหลายล้านนะครับจากอาชีพวิศวกรราชการครูแต่ก่อนนะมีสองปริญญาแต่ชีวิตติดลบจนชีวิตช่วงนี้มีแปดอาชีพนะครับทั้งออฟไลน์ทั้งออนไลน์ทุกอย่าง นะครับนะก็ต้องบอกว่า จากดวงไม่ดีอ่ะเป็นคนพื้นดวงไม่ดีนะแต่ว่าหาวิธีการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับยันนี้เป็นยันที่เอาดวงชะตาคุณมาสร้างเป็นเครื่องรางตามตำแหน่งดวงดาวรับพลังงานจักรวาล นะครับแล้วก็สร้างด้วยวิธีพุทธศาสตร์แบบโบราณนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ นะครับนำไปบูชาในบ้านเรือนนะครับ ผู้หญิงท่านนี้เขาส่งมาเนี่ยสามล้านนะอันนี้มีตัวอย่างเยอะนะรีวิวเยอะรีวิวค่อนข้างเยอะแต่ว่าก็ไปดูกับแอดมินกันแล้วกันแต่ว่า จะเปิดเผยเฉพาะท่านให้เปิดเผยเท่านั้นเนี่ยเขาบอกว่าบูชายันนวคุณได้รับเงินเสน่หาจากคุณแม่บุญธรรมมาสองครั้งสี่ล้านถูกหวยสามงวดขอบพระคุณอาจารย์ชัยเสริฐที่ชี้ทว่างสว่างให้ปาฏิหาริย์มากๆยืนยันว่ายันนวคุณให้คุณจริงๆนะครับเขาทรมานมาสามปีคนเนี้ยเขาจะเชื่อเรื่องพวกนี้หน่อย นะครับแล้วก็ บางคนก็ถูกหวยสามตัวอย่างเงี้ย มีแล้วแต่นะมันเป็น มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ นะบางคนก็ได้บ้านหลังโตก็มีนะ นะครับภายในหกเดือนธุรกิจเข้างานเข้า นะครับบางคนก็มีบุตรสมใจอย่างเงี้ยนะครับถูกหวยยี่สิบหกใบอย่างเงี้ยก็มีนะครับ นะก็ท่านใดอยากได้ยันเนี่ยนะครับก็ติดต่อแอดมินไปนะครับก็จะมีอีกศาสตร์หนึ่งนั่นคือพุทธศาสตร์อ่าไม่ใช่พุทธศาสตร์โหราศาสตร์เนี่ยคือยันนวคุณมหายันโบราณนะแต่มีอีกศาสตร์หนึ่งคือจิตศาสตร์เป็นศาสตร์ว่าด้วยการเปลี่ยนพลังงานในจิตใจเราเนี่ยซึ่งเป็นวัฏจักรของจักรวาล จิตเราเกิดดับเกิดดับตลอดเวลา นะครับนะในคอร์สนี้เนี่ยมันจะเป็นความลับนะครับ ในความลับในการสร้างชีวิตใหม่ให้มั่งมีขึ้นให้ดีขึ้นดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะลากชะตาจนๆก็จะมั่งมีขึ้น นะครับกลางๆอยู่ก็จะมั่งมีขึ้นนะรวยอยู่รวยขึ้นนะครับนะอันนี้คือความลับสั่งจิตเป็นเห็นหลายล้านเป็นวิธีการเปลี่ยนแปลงวงจรจิตนะครับเป็นข้อมูลลับข้อมูลเด็ดเป็นองค์ความรู้และประสบการณ์ของผมนะครับที่ผมใช้เปลี่ยนแปลงชะตาของผม จากติดลบและลากชะตาไม่ดีผมมีความรู้โหราศาสตร์หลายแขนงนะ ดวงชะตาผมเนี่ยจะไม่ไม่ดีนะไม่รวย จนชีวิตผมเปลี่ยนมีหลายล้าน นะครับนะโดยแปดอาชีพนะครับนะในเวลาอันสั้นนะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านใดอยากจะ เรียนนะความลับสั่งจิตเป็นเห็นหลายล้านเป็นเพียงข้อมูลนะครับแล้วคุณก็เอาไปทำ นะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเคยส่งข้อมูลให้ หลายท่านนะก็เขาก็บอกไลน์มาขอบคุณนะนะครับแต่ว่าอันเนี้ยผมก็เลยมาทำเป็นความลับให้เป็นคอร์สออนไลน์ให้เรียนเองที่บ้านแปดชั่วโมงถึงเก้าชั่วโมงนะถ้าอยากเรียนก็เข้าไปทักแอดมินกันแล้วกันนะครับมีค่าเรียนนะครับนะสำหรับคนเอาจริงสวัสดีครับ